สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีกรกฎ พิจิก แล้วก็มีน ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสสูงนะคะ ที่คุณจะได้รับการติดต่อจากคนเก่าในชีวิตของคุณเนาะ คนเก่าที่เราพูดถึงเนี่ยเขาสามารถเป็นคนรักเก่า คนคุยเก่า หรือจะเป็นเพื่อนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ครั้งหนึ่งคุณเคยทุ่มเทให้ คุณเคยแบบรู้สึกกับเขาลึกซึ้งมากๆ คุณเคยแบบคลั่งรักเขามากๆเลยนะคะ แต่เขาก็เป็นคนเดียวกับคนที่ทำร้ายความรู้สึกคุณเหมือนกัน เป็นคนที่ไม่เคยให้ความชัดเจนคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้คุณเนี่ยเป็นตัวเลือกอยู่เสมอ คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ ด้วยความสามารถของเขา แล้วก็เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยาน เป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากๆในเรื่องของการทำงาน มันก็เลยทำให้เขามีชื่อเสียงในแวดวงการทำงานของเขา เป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จอะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขารู้ว่าด้วยความที่เขาประสบความสำเร็จ ด้วยความที่เขามีเสน่ห์ มันทำให้คนเข้าหาเขาเยอะ และเขาเองก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คนทุกคนเข้ามาทำความรู้จักเขา เขามีการเปิด option อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนที่คุยกับคุณอยู่ เขาเองก็เปิด option ให้คนอื่นได้เข้ามาคุยกับเขาเหมือนกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่เคยทำให้คุณรู้สึกถึงความปลอดภัยในความสัมพันธ์เลยนะคะ ต่อให้จะนั่งอยู่ด้วยกันน่ะ แต่มันก็จะมีพฤติกรรมบางอย่างของเขาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ เขาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังอยู่บน roller coaster อะ มันไม่เคยมีความสุขแบบสุดๆสักครั้งสักที คือถามว่ามี moment ดีๆระหว่างคุณสองคนไหม มันมี moment ที่ดีๆด้วยกันเยอะ เขาเองก็มีด้านที่ดี มีด้านที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เขาอะโอเคเลยนะกับการเป็นเพื่อนนะคะ แต่ด้านที่ไม่ดีของเขาอะมันก็มีเหมือนกัน มันก็เลยทำให้คุณไม่เคยได้มีความสุขในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยแบบที่สุด ไม่เคยไปถึงจุดพีคอะนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกล้า รู้สึกเหนื่อยกับการไปต่อ จนต้องยอมแพ้ จนต้องแบบยกธงขาวแล้วก็เดินออกมาเอง คนที่คุณ เคยรักคนนี้นะคะ เขาอะ ดูท่าทางแล้วเหมือน เหมือนตัวเขาเองรู้สึกนะ ว่าเขาเองก็รู้สึกผิดกับการกระทำของเขา เพราะลึกๆแล้วเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกัน เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาผูกพันด้วย เป็นคนที่เขาสามารถที่จะแชร์หลายๆเรื่องด้วยได้ มันมี connection บางอย่างระหว่างคุณกับเขาอะที่ทำให้เขารู้สึกไว้ใจคุณมากเป็นพิเศษนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีระยะทางหรือว่าคุณสองคนอยู่ห่างไกลไม่ค่อยได้คุยกัน แต่คนคนนี้ก็มักจะนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา จะมีความรู้สึกคิดถึง จะมีความรู้สึกว่า เหมือน รู้สึกผิดอะอยากที่จะเข้ามาคุย เขาใช้เวลานานมากๆเลยนะคะ กว่าที่จะตัดสินใจได้ว่าควรที่จะ take action ควรที่จะติดต่อมาหาคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถ้าสมมติว่าเขามีการติดต่อมาแล้ว ขอให้คุณรับรู้เถอะค่ะว่าคนคนนี้เขาเอาชนะอีโก้เขาพยายามจริงๆนะ เพื่อที่จะมาคุยกับคุณ แล้วเรื่องที่เขาจะคุยด้วยอ่ะ มันเหมือนกับเขาจะอยากขอโอกาสคุณนะ เขาจะพยายามแบบเหมือนตีเนียนอะแล้วก็กลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งเขารู้นะคะว่าคุณเนี่ยก็คงมีแผลที่เขาทำเอาไว้อยู่ แล้วก็คงไม่ได้แบบใจอ่อนรับเขาเข้ามาง่ายๆหรอก แต่ว่าเขาก็จะพยายามใช้เหตุการณ์ดีๆ พยายามทำตัวแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถพึ่งพาได้ สามารถปรึกษาด้วยได้ อย่างเงี้ย ในการที่จะเนียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วเขาเองก็ค่อนข้างมีเป้าหมายว่าอยากที่จะเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้นนะ ถามว่าเขายังมีคนอื่นอยู่ไหม คือเขาก็ยังมีคนหลายๆคนในชีวิตอะที่พยายามเข้ามาทำความรู้จักเขาอยู่ดีแหละ แต่ว่า ตัวของเขาอะก็มีความนิ่งมากขึ้นนะคะ คือถ้าเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาอยากที่จะคุยกับคุณ เขาก็จะไม่ได้แบบให้ความสนใจกับคนอื่นๆที่เข้ามาในชีวิตอะ เขาก็จะแบบโอเคคุยในฐานะเพื่อน แต่ก็จะไม่ได้ให้โอกาสอะไรมากกว่านั้นนะ คือเขามีความเคลียร์มากขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้นในตอนที่เขากลับมาคราวนี้เนาะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้ The Unseen นะคะ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันถูกซ่อนไว้ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้นะคะ ในขณะที่คุณคลั่งรักเขามากๆอ่ะ เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็มีความรู้สึกลึกๆให้กับคุณเหมือนกัน มีความรู้สึกลึกซึ้ง มีความรู้สึกที่ไม่เคยบอกหรือว่าไม่เคยแสดงออกกับคุณ เพราะว่าเขาเองก็มีความกลัวนะคะ เหมือนคนคนนี้ในอดีตอะเรารู้สึกว่าเขามีความไม่ปลอดภัยในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะมาจากครอบครัวหรือว่าจะมาจากสังคมคนรอบข้างก็ดีนะคะ มันก็เลยทำให้เขาอะไม่ได้เชื่อในเรื่องของความรักมาก พอคุณทำอะไรดีๆให้กับเขาอะเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะหาผลประโยชน์บางอย่างจากเขา ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้ผลประโยชน์อะแล้วคุณก็จะทิ้งเขาไปอีก ถ้าเขาใส่ใจกับคุณมากๆ เขาก็จะเป็นคนที่เสียใจเอง มันก็เลยทำให้เขาพยายามในการที่จะสร้างกำแพงในการที่จะตีคุณออกไปจากชีวิตของเขา Pay attention to the red flags นะคะ กับคนคนนี้เราเชื่อนะว่าในตอนที่คุณคุยกับเขา คุณสามารถสัมผัสได้ว่าเขาเองก็มีอะไรที่ซ่อนคุณอยู่ คุณสามารถ pick up ไอ้พวกที่เป็นแบบสัญญาณเตือนได้ เพียงแต่ว่าคุณน่ะชอบเขามากๆ คุณอยากให้โอกาสความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้คุณยอมมองข้ามไอ้พวกสัญญาณเตือนทุกๆอย่าง Healing fam เอ่อ Healing Family Issues นะคะ แล้วก็ Love Yourself First เรามองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย มันจะสามารถไปต่อข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อคุณสองคนยอมให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน ก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ ถ้าคุณไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้อะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็จะกลับมาลงเอยเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมันก็จะไม่มีอะไรที่แบบพัฒนาไปต่อข้างหน้าได้ ซึ่งเรามองว่ามันจะเสียเวลาทั้งคุณทั้งเขา ตอนนี้อยากให้คุณพยายามโฟกัสกับตัวเองให้มากๆนะคะ พยายามลงทุนกับตัวเอง ทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราอ่ะมี value มีคุณค่ามากขึ้นนะ อย่าแบบเอาเรื่องความรักมาเป็นที่หนึ่งในชีวิต อยากให้คุณไปโฟกัสในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องอื่นๆในชีวิตก่อน แล้วความรักอ่ะมันถึงจะดีขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะสำหรับครึ่งเดือนแรกนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคุยในช่วงนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเย็นชาเกิดขึ้น แล้วก็มีระยะห่างเกิดขึ้น ระยะห่างที่พูดถึงเนี่ยมันสามารถเป็นระยะทางก็ได้นะ คือเราอยู่ไกลกัน หรือว่าระยะห่างจากการที่เราสองคนไม่ค่อยได้คุยกัน มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้น แล้วทำให้คุณสองคนเหมือนมีกำแพงกั้นระหว่างกันไว้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย คนคุยของคุณเนี่ยด้วย nature ด้วยนิสัยของเขา เขาเป็นคนที่ friendly มากๆนะคะ เป็นคนที่เพื่อนเยอะ เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้ ชอบสังสรรค์ คนรู้จักเขาเยอะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการทำงานของเขา เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เหมือนกับคนหลายๆคนอยากที่จะเข้ามาทำความรู้จักอยู่ตลอดเวลา จุดตรงนี้ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเลยกับหัวใจของคุณ เพราะคุณรู้สึกตกหลุมรักเขาไปแล้ว คุณรู้สึกกับเขามากขึ้นทุกวันทุกวัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งยังดูเปิด option อีกฝ่ายหนึ่งยังดูเหมือนเปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาทำความรู้จักเขาอยู่ตลอด มันเลยทำให้คุณเริ่มมองเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้น คือคุณน่ะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์กับฝ่ายเขาที่มีความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ได้ ไม่มีความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ดูไม่แคร์ ดูแบบไม่ได้สนใจกับการมีอยู่ของเรา มันทำให้คุณรู้สึกเสียใจ มันทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ ถามว่าคุณคิดจะยอมแพ้กับความสัมพันธ์ไหม ที่ผ่านมาเรามองว่าคุณไม่เคยคิดจะยอมแพ้เลยนะ ต่อให้อีกฝ่ายหนึ่งจะพยายามที่ทำให้คุณเสียใจ หรือว่ามีการกระทำบางสิ่งบางอย่าง หรือคำพูดบางสิ่งบางอย่างของเขาที่เหมือนมีการส่งสัญญาณบอกเราอะว่ายอมแพ้ซะเถอะกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คือคุณไม่เคยคิดจะยอมแพ้เลย คุณแบบสู้ คุณฮึดมาโดยตลอด แต่พอวันหนึ่งอะที่มันเหมือนกับคุณทดลองทุกอย่างมาแล้วจริงๆ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความสัมพันธ์มาแล้วจริงๆ คุณไปไปถึงขั้นที่ว่าคุณยอมที่จะฝืนตัวเอง ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เพื่อที่จะเอาใจเขาอะไปถึงจุดนั้นแล้ว มันทำให้คุณได้กลับมาคิดกับตัวเองแล้วว่า ถ้าสมมุติจะต้องปล่อยความสัมพันธ์ตรงนี้ไป คุณจะไม่เสียใจ เพราะคุณได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้ว ในการประคับประคองคนคนนี้ไว้ในชีวิตของคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่าการที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตมันทำให้คุณเป็นทุกข์มากเกินไปนะคะ มันก็เลยเหมือนกับ คุณต้องต้องต้องเดินออกมา คุณพยายามที่จะปลีกตัวออกมาแล้วในตอนเนี้ย คุณเลยสร้างกำแพงมากขึ้น พยายามไม่ทัก พยายามไม่ดูสตอรี่เขา พยายามไปโฟกัสกับชีวิตของตัวเองแทน เพราะว่าคุณรู้สึกว่าเจ็บจนพออะ ดูสิ คือคุณแบบทำทุกอย่างแล้วจริงๆ คือไม่มีอะไรที่คุณไม่ได้ทำเพื่อความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณชวนคุย คุณซื้อของให้ คือทำทุกอย่างจริงๆอะ แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มา มันคือในแง่ของความเสียใจ มันไม่มีอะไรที่แบบมันชัดเจนในความสัมพันธ์เลย อีกฝ่ายหนึ่งแทบจะไม่ได้ทำอะไรที่จะ keep คุณอยู่ในชีวิตของเขา ซึ่งตรงเนี้ยเรามองว่าก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ ถ้าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการ appreciate ที่มากพอ แล้วคุณคิดจะเดินออกมา ไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลยนะคะ คุณทำถูกแล้วอะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้มองเห็นคุณค่าของการมีอยู่ของคุณ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ต่อ เรามองว่าระยะทางระยะห่างระหว่างคุณสองคนที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดถึงคุณนะ เขาจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าอะไรที่มันขาดหายไปในชีวิตของเขา เมื่อก่อนน่ะเขาเคยชินกับการที่มีคุณ provide ทุกอย่าง เคยชินกับการที่คุณไม่เคยหายไปจากชีวิตของเขาเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหันกลับมา คุณจะอยู่ตรงนั้นเสมอ แต่พอมาในวันนี้ที่มันมีระยะห่างระหว่างคุณสองคนน่ะ เขามองหันกลับมา อ้าว คุณไม่อยู่แล้ว มันเกิดเป็นความคิดถึง มันเกิดเป็นโมเมนต์ที่เขาต้องได้กลับมา reflect กับตัวเองถึงสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ แล้วเขากลับมารู้สึกเสียใจนะคะ เขากลับมารู้สึกเสียใจมากๆกับสิ่งที่เขาเคยทำ ตอนนี้เรามองว่าเขากำลังอยากที่จะติดต่อกลับมาหาคุณ แต่อีโก้มันกำลังรั้งเขาไว้อยู่นะ แต่เราคิดว่าอีกไม่นานนะ คนคนนี้เขาจะ take action จะมีการติดต่อมาหาคุณ ต่อให้อีโก้เขาจะสูงแค่ไหน แต่เราคิดว่าความคิดถึงอ่ะมันมีมากกว่านะคะ เขาไม่สามารถที่จะใช้อีโก้ในการดึงตัวเองเอาไว้ เราคิดว่ายังไงก็ต้องมี action ยังไงก็จะมีการที่แบบดึงคุณกลับไปอ่ะ เพราะว่าถามว่าตอนนี้พื้นที่ในใจคุณ เอ่อ พื้นที่ในใจเขาที่มีคุณเยอะไหม บอกได้เลยเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดอะ ทุกคนเชื่อไหม มันคือเรื่องของความผูกพัน เขารู้สึกผูกพันกับการมีคุณไปแล้ว เขารู้สึกว่าในชีวิตของเขาอะ มันเหมือนกับมีคุณไปแทรกซึมในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่เขาทำ เขาไม่สามารถขาดคุณไปได้อะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขาดคุณไป เขารู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปเลย มันมีอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้มันจะมีการ take action นะ ขอให้คุณรอไปเถอะนะ ยังไงก็น่าจะได้ยินเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้ experiments คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลยเพื่อความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ น้ำทำเพื่อพี่โชนจริงๆ คือทำทุกสิ่งทุกๆอย่างดูแล take care ไม่เคยขาดตกบกพร่องนะ ทำจริงๆอ่ะ ดูสิ ดูจากไพ่ ทำจนเรารู้สึกว่าแบบกับพ่อกับแม่กับคนในครอบครัวยังไม่เคยทำให้ขนาดนี้มาก่อนเลย บางคนคิดแบบนี้เลยอะนะคะ Release your ex คุณพยายามทำใจมากเลยนะเนี่ย ดูสิ จากไพ่อะมันเหมือนคุณดูหมดหวังกับความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าโอเค ต้องปล่อยวางละ ต้องหันกลับมารักตัวเอง เพราะว่ามีเขาอยู่ในชีวิตแล้วมันทำให้คุณมีความทุกข์อะ เหมือนคุณเอาเขามาอยู่ในใจคุณมากจนเกินไป คุณอินกับความสัมพันธ์มาก คุณคิดถึงใจเขามาก คิดถึงความรู้สึกของเขามาก แต่คุณไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของตัวเองนะคะ คุณเอาความต้องการของเขามาก่อนตัวเองเสมอ มันก็เลยทำให้คุณเป็นทุกข์อะ Worth waiting for นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยเนี่ย มันกำลังจะสมหวังนะ ถ้าคุณกำลังรอการติดต่อจากคนคนนี้นะคะ มันจะมีการติดต่อมาขอให้คุณรอ แล้วการรอคอยของคุณจะได้รับผลตอบแทน Chemistry นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันยังมีแรง attraction ที่ยังแบบแข็งแรงอยู่มากๆ ทั้งคุณทั้งเขาดึงดูดกันและกันด้วยกันทั้งคู่ ต่อให้จะดูเป็นเหมือนขั้วที่ต่างกัน แต่ว่าคุณสองคนดึงดูดกันนะคะ เป็นการดึงดูดแบบที่คุณเองก็ไม่รู้ตัว แต่คุณเองก็รู้สึกว่าตัดใจจากคนคนนี้ยากอะ เพราะว่ามันมีเหมือนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บอกคุณว่าคนคนนี้เป็นเหมือนคู่ของคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณสามารถอยู่ด้วยระยะยาวได้ บางคนงงมากเลยนะว่าแบบ เออ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์ดูแล้วไม่น่าไปต่อได้จริงๆ แต่คุณก็ไม่สามารถที่จะลืมหรือว่าไม่สามารถที่จะตัดคนคนนี้ไปจากชีวิตได้ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์นะคะสำหรับครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวเราขอไปต่อนะกับความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่ตัวของคุณมีความน้อยใจมากๆเลยในความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคนรักอะไม่ค่อยได้ให้เวลากับคุณ หรือว่าไม่ได้ให้ความสนใจคุณเท่าที่ควร ตอนนี้คนรักของคุณเขาดูโฟกัสกับชีวิตการทำงาน เขาดูโฟกัสกับเพื่อนร่วมงานมากกว่าที่จะโฟกัสที่คุณนะคะ เวลาว่างของคนรักของคุณเนี่ย เขามักจะใช้เวลาไปกับการทำ นู่นทำนี่ในชีวิตของเขา เขาดูไม่อินกับการใช้เวลากับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอร้องว่า เออ มาใช้เวลาร่วมกันหน่อยได้ไหม อยากทำนี่ด้วยจังเลย อยากทำนู่นด้วยจังเลย เขาก็มักจะหาข้ออ้างหรือว่า เขาก็ทำให้มันเสร็จๆไปอะ ทำแบบที่เหมือน โอ้ ก็ไม่ได้แบบอยากที่จะทำกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบน้อยใจ ทำให้คุณรู้สึกไม่อยากที่จะคุยกับคนรักอะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุยกัน มันก็ทำให้คุณเสียใจนะคะ สิ่งเหล่านี้ มันทำให้เกิดกำแพงระหว่างคุณกับคนรักเกิดขึ้น คุณเริ่มรู้สึกแล้วอะว่าไม่ได้อยากใช้เวลากับคนรัก คนรักเองก็ดูจะแฮปปี้มากกว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่กับเรา คุณเริ่มคิดว่าความสัมพันธ์มันมีระยะห่าง แล้วมันเกิดเป็นความคิดมากนะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกคิดมากมากๆเลยว่า เออ ความสัมพันธ์น่ะมันจะไปยังไงต่อ เพราะว่าดูท่าทางแล้วถ้ายังมีระยะห่างอย่างเงี้ยอยู่ มัน มันดูไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่ดีมันควรที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ดูแลซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็อยากที่จะประคับประคองกันอยู่ในชีวิต แต่ในวันนี้คุณมองไม่เห็น element นี้ในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เรารู้สึกว่าจากไพ่นะ ตัวคนรักของคุณเนี่ย เขาเป็นคนที่เหมือนมีอีโก้ค่อนข้างสูง และเขาเคยชินมากๆอะกับการที่เป็นคนที่โดนถูกง้อนะคะ คุณน่ะมักจะสปอยเขา คุณมักจะคอยดูแล คอยใส่ใจ คอยเป็นฝ่ายที่ขอโทษอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำผิดหรือไม่ผิดก็ตาม มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้างได้ใจมากๆอะนะคะ เขากลายเป็นคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ แล้วก็ค่อนข้าง expect ว่าตัวของคุณน่ะจะต้องหมุนรอบโลกของเขา พอวันหนึ่งที่คุณไม่หมุนรอบโลกเขา เขาก็รู้สึกว่าต้องต่อต้าน การต่อต้านของเขาคือการที่เขาอะทำตัวเย็นชาใส่คุณนะคะ มันจะมีปฏิกิริยาต่อต้านจากเขาอะที่ทำตัวไม่ดี ทำตัวเปลี่ยนไป เพราะว่าเขาอยากให้คุณ พยายามที่จะ มีการสปอยเขา หรือว่า ให้คุณตามใจเขามากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เพราะความสัมพันธ์น่ะมันมีการให้แล้วก็มีการรับที่ไม่เท่ากัน มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะ มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันเหมือนกับไม่เท่ากันมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะมีฝ่ายหนึ่งที่เริ่มทนไม่ไหว ซึ่งเรามองว่าก็คือฝ่ายคุณนั่นแหละที่เริ่มทนไม่ไหวกับการที่เป็นฝ่ายยอมมาโดยตลอด กับอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาเป็นฝ่ายที่ชนะมาตลอด ตอนนี้เขาก็รู้สึกว่า ถ้าคุณจะต่อต้านเขาอะเขาก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน เพราะเขาต้องชนะสิ ดูสิคือความสัมพันธ์มันมันเริ่มไปในทิศทางที่แบบหักเหกันไปเรื่อยๆนะคะ เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อะมันมีความรักให้กันนะ มันมี element ของความรัก มันมีความ caring กันอยู่ แต่อีโก้มันมาแซงมากๆเลย มันมาแบบสูงกว่าความรักในตอนนี้อะมันก็เลยทำให้คุณสองคนอยากที่จะเอาชนะกัน โดยเฉพาะฝ่ายคนรักของคุณนะคะ เอ่อ ถ้าไม่มีการเปิดใจคุยกัน ไม่มีการเคลียร์ปัญหากันเกิดขึ้นเนี่ย เรามองว่ามันจะสร้างแผลใจให้กันไปเรื่อยๆเนาะ จนถึงขั้นที่ว่าสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันหยุดลงได้ในอนาคตอะอืม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก เราได้เป็น Soul Cage นะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณอยากที่จะหนีจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่มากๆเลย คุณรู้สึกไม่มีความสุขเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์มันเป็นความทุกข์อะเพราะว่า คุณไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คุณอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันมีความเท่าเทียมกันมากกว่า เดิมที่เป็นอยู่ อยากให้คนรักเขาเป็นฝ่ายดูแลเอาใจใส่คุณบ้าง ไม่ใช่ให้คุณเนี่ยเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามอยู่แค่คนเดียว Unrequited love คุณไม่ได้รู้สึกถึงความรักจากคนรักเลย ทุกวันนี้คุณรู้สึกว่าอยู่กันเพราะว่าความผูกพัน อยู่กันเพราะว่าเขายังต้องการให้เราดูแลเขาอยู่ มันก็เลยยังอยู่ด้วยกัน แต่ถามว่ามันคือ true love มันคือความรักแท้ไหม คุณคิดว่ามันไม่ใช่ความรักแท้ เพราะคุณไม่สามารถสัมผัสได้จากการ sacrifice หรือว่าจากการกระทำของคนรักของคุณนะคะ Finances and career มีในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานเข้ามาทำให้คนรักของคุณเปลี่ยนไป เมื่อก่อนน่ะต่อให้เขาจะเป็นคนขี้งอนหรือว่าเอาแต่ใจ แต่คุณก็ยังเห็น ยังเห็นความรักจากการกระทำของคนรักอยู่ แต่ว่าการเงินความสำเร็จมันเข้ามาเปลี่ยนคนรักของคุณให้กลายเป็นคนที่แบบอีโก้สูง ทำให้เขาอะรู้สึกว่าเขาเหนือกว่าคุณแล้วคุณต้องเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามเขา มันคือจุดเปลี่ยนในความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดระยะห่างระหว่างคุณสองคนเกิดขึ้น Heart to heart conversations นะคะ เรามองว่าคุณสองคนต้องมีการคุยกัน ถ้าคุณอยากที่จะได้ความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่เหมือนในอดีตกลับคืนมา ไม่มีความสัมพันธ์ครั้งไหนอะที่จะสามารถกลับมาได้ถ้าคุณสองคนยังมีอีโก้ใส่กันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับครึ่งเดือนแรกนะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ อยากให้ฟังแบบใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ